กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อยเป้เรืองแสงค่ะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
อยู่กับผู้ใดแล้วนี่
อยู่กับ พี่ก้อยอยู่กับพี่รักจ้ะพี่น้อง
พี่น้อง
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่กองสุดท้ายมาจาก
จะใส่แล้วตี้น้ำตาลค่อย
เนเธอร์แลนด์ใส่แล้วพอไหม
ๆบ่ใส่ก็ได้ตี้เนาะพี่น้องหวานแล้วสำเร็จก็ได้
ช่วงนี้ ก้อยเป้ติดหวานนะคะพี่น้องกะสิมีหวานแน่ กะสิมีหวานแน่หรือว่าหวานมากก็ไม่รู้
เราเพิ่นทะนุถนอมแหงพี่น้องบ่เป้สิมากินให้เบิ่งซะ
ค่ะ
ว่าสิเป็นจังไดรสชาติรอบนี้เพิ่นล้างอย่างสะอาดแล้วก็ มาเซอร์ไพรส์เลย
ค่ะ แซ่บบ่คะหวานบ่คะ
มาทันกินครับ คุณยาย
คุณยายเพิ่นเอาข้าวไปกินไปทานกับคนตายค่ะพอดีอยู่แถวบ้าน มีคนเสียชีวิตละบัดนี้
นี่พี่น้องมาเด้อกินสตรอเบอรี่
เอาที่นั่นก็ตาย
ค่ะคุณยายก็เลยไปเฮ็ดบุญค่ะมื้อเช้า
คนตายกัน
ไปใส่บาตรมาแล้ว
คนตายกับคนทุกข์คนยาก
คุณยาย
ยายเอาอยู่บ่ยาย
ก็เลยจะไปกินประทานน้ำบุญ
เอาอยู่บ่ยาย
พ่อเหรอ
เอาอีกบ่คุณยาย
บอกค่ะ ไอ้คนตายกับคนทุกข์คนยาก
ครับ
เงินคำกับบ่มีใครในประเทศถึงแล้วว่าที่หากับอันถึงเลขสาม อัน 83
เพิ่นก็เบิ่งอยู่ทางในเด้อยาย
เมืองสามเรื่อง
เพิ่นถือเลขดิ
ว่าที่หาเนี่ย อันพอยังเขตอยู่ข้างกันล่ะแต่ว่าอีไหน อันขอมันตายบ่มีหยังเงินกับบ่มันก็บ่มี
โอ้
แต่นี่โตนไกลไปกันว่าจะไปแก้วต้นสการแล้วอยู่
ครับ
แม่ได้จะไปกินประทานน้ำเหล้า แซ่บไม่ได้หัน กูจะว่ามันสุ่มแล้วกูเดียว
ส้มเปรี้ยว
สายตะขาบซื้อหลายไปไหนล่ะสายตะขาบ
คุณยายเปิดแอร์ให้แหน่เด้อ ร้อน
แพงบ่
ยาย
แพงเท่าไหร่เนี่ย
สายตะขาบซื้อหลายไปไหน
ยายเปิดแอร์ให้แหน่เด้อร้อน
เปิดว่าเป็นโอ้ยไปเปิดเองเหรอเปิดในหางปีเปิด
ครับ
ได้เปิดเองบ่เป็น
พี่น้องแซวคุณยาย
ไปกินไปทานที่คนตายปะ
ครับ ขับ
แซว
ทำบุญกันหาพระทำบุญหาพระ
รถดีๆด้วยยาย
แซว
ทำบุญว่าพ่อใดให้กระไดเนี่ยหา
แซวแซวคุณยาย
ครับ
ทำบุญว่าเขาอยู่ดีไม่แห้งว่าพ่อใดให้กระไดเนี่ยทำ
แต่แม่เพิ่นปิดดังเนาะประตูเลยสิเพ เอาออกมาข้างนอกค่ะเอารีโมทดึงมาข้างนอก
อย่างนี้เนี่ย
ค่ะแล้วก็จิ้มไว้ค่ะ
แล้วก็ค่อยที่ว่าจะค่อยกดเป็นต่างๆนะ
ได้ใช่มันอะไรก็ไม่รู้ ติดแล้วค่ะ
เย็นบ่
เบิ่งสิซีมเบิ่งก่อนนะว่ามันหวานอีหลีบ่
ก็ว่านั่นตัว พี่น้องเอ้ยเมื่อเช้านี้เฮ็ดอันนั้นกินนะ
ค่ะ
คั่วลูกต่อแล้วก็ก้อยกุ้งพี่น้อง
ก้อยกุ้งแซ่บแซ่บพี่น้องอันปกตินี่ไปกินย่าไปกินอยู่หาดภูเรือก้อยกุ้งเต้นแต่ว่าอันตัวนี้
นะ มันบ่ได้เต้นนี่มันธรรมดาพี่น้อง
มันบ่ได้เต้นเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดธรรมชาติเอามาจาก
แม่น
สอนมาหรือว่าก็ใส่ตามพวกสาตามที่น้อง
แม่น
อันตามที่น้อง
สมบ่ดอกยายยังมาซองห้องเพิ่นว่าอยากให้ลูกเป้กินพี่น้องของแบบบ้านๆของธรรมชาตินั่นนะพี่น้อง
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นมักว่าเป้มักแบบนี้ว่าซั่น
แม่นครับ
ยายคือเว้าเสียงดังแท้ก็เลยว่าอันบ่อยากอายลูกเป้หรือว่าอยากอายเด้อลูกเต้าเพิ่นว่า
บ่ได้อายเด้อลูกเต้านะบ่ <laughs>
ถ้าเป็นลูกเป็นหลานแล้วก็บ่ได้อยากอายเด้อวันนี้
แม่แม่ลีเพิ่นโทรมาเพิ่นคือเอาแม่หาเขาบอกบ่เป้บอกว่าแม่ฮักแม่เมลีเพิ่นโทรมาเล่นนำเพิ่นว่าโอ้ลูกสาวเจ้าค่อยเอาเด้อเพิ่นคิดว่าแม่แท้ๆของว่าเป้พี่น้อง
เพิ่น พอดีคุณแม่นั่นอยู่ตรงหน้าเนาะน้องนนท์น้องดอดบ่ได้ไปหา
แม่น น้องน้อยบ่ทันได้ออกไป
ค่ะ บ่ได้ออกหน้าก็บ่ได้เว้า แต่ว่าคันเว้านี่การมื้อนั้นมื้อที่ลงจากสนามบินมื้อนั้นไอ้ก็โทรหาน้องนุชอยู่ค่ะก็ได้คุยกับแม่อยู่ แม่ก็บอกอยู่ว่าเดี๋ยวแม่สิเตรียมหน่อไม้ไปให้เด้อว่าซั่นแล้วก็มีจิโปมว่าซั่น
บ่ได้กิน เฮ็ดกินกินบ่ได้กินพี่น้องสิมากินสตรอเบอรี่โดยเฉพาะเลยเวลาเพิ่นทะนุถนอมหั้นนะ
ค่ะ
เพิ่นถือขึ้นในเครื่องบินพุ่นพี่น้อง บ่ได้ใส่มันติมันยังก็ อิหยัง หมุนบอลที่ไปรอเอากระเป๋านะเขาเรียกอะไรนะ
ไม่ได้ใส่ไอ้สายพานที่รอรับกระเป๋าค่ะไม่ค่ะเพราะว่าอันนี้ไอ้ถือขึ้นเครื่องความที่ซับเผาของข่อยข่อยประคับประคองสตรอเบอรี่หลายข่อยลืมกระเป๋าสะพาย แต่ว่าข่อยบ่ลืมสตรอเบอรี่ ถือสตรอเบอรี่ลงเครื่องบินแล้วเอ้าคือเป็นที่โล่งๆว่าซั่นเอ้า ตายแล้วลืมไว้ชั้นเทิงชั้นบนว่าซั่นก็เลยโทรบอกนางอยู่ อัน number 40กว่า47เด้อว่าซั่นข่อยลืมกระเป๋าบอกพนักงานในข้างล่างนะคะให้เขาโทรเช็คขึ้นมาเขาก็เลยเอากระเป๋าลงมาให้
ครับ
แบบตกใจเลยเด้ค่ะ ตกใจเฮ็ดหยังบ่ถือพี่น้องก็แจ้งเจ้าหน้าที่แถมแจ้งทั้งนี้พร้อมเลยเพราะว่าเพิ่นไปนำกันลืมข่าว
แม่นพี่น้องเพิ่นแจ้งว่าลืมหดกระเป๋าพี่น้องจักเพิ่นไปเฮ็ดจั่งใดล่ะ สงสัยเมาโยนบ่ติ
บ่ได้เมาย่นดอกเมาผู้ชายบ่จ๊ะคิดฮอดเจ้าก็เป็นห่วงเจ้าเนาะ
กินฮอดบ่ด้านพุ่น พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้นั่งกินมาม่านั่นนี่แหละ โอนโอพี่ก้อยจนตี 3พี่น้องแล้วก็มานอนวาง 4-5 โมงนอนบ่ครับพี่น้องเมื่อยายเพิ่นมาเคาะประตูจนดิ้นจนสะดุ้งพี่น้องเพิ่นว่า ใส่ซิโคต่อสู้กินเพิ่นว่า
เมื่อคืนนี้เพิ่นหิวข้าวก็พอดีเห็นเพิ่นโทรมายามเวลาโทรหาเพิ่นเพิ่นก็มักกินต้มมาม่ามักกิน
กินอิ่มแต่
ก็เลยไปซื้อมาสำรองไว้ก่อนนะให้มันเพิ่นหิวยามกลางคืนจังซี่นะคะก็พอดีได้ขายพอดีพี่น้องได้บริการมันพอดีเลย
อืม
ต้มมาม่ายามดึกตอกไข่ใส่ตั้ง3หน่วยไข่บำรุงไข่เป็นยังไง
โอ้ย <laughs> มีแห้งครับ <laughs> พี่น้องเมื่อวานนี้ไปกินข้าวที่บ้านพี่สาวพี่น้อง
ที่ร้านอาหารพอกุ้งเผานะคะอำเภอเดชอุดม
แม่น ก็อิ่มเลยพี่น้องมาเนื้อกินเนื้อย่างน้อยเดียวนึงก็อิ่มเลยพอไปกินทั้งพุ่นเต็มที่เลย เลยมันรอบดึก เลยหิวหิวข้าว
เพิ่นมีพี่น้องอยู่ทางสารคามด้วยค่ะอันนั้น นัดกุ้งเผาค่ะ อยู่ทางถนนสารคามค่ะ
บ่หมดสำเร็จแล้วบ่ค่อย
บ่เบิดก็บ่เป็นหยังค่ะ
ไว้กินหลายมื้อเองเนาะ
ใช่ค่ะเอาไว้ให้คุณตาหรือว่าเอาไว้ให้เผื่อน้องภูมิน้องพีทมา
เมื่อคืนนี้ก็กินอยู่ พี่ติ๋มเพิ่นมาเพิ่นกินตลอด
ก็ได้ ค่ะ บ่เสียเพราะว่าเฮาเฮ็ด
เมื่อเช้านี้พี่ติ๋มกับแม่จันจิราเพิ่นก็มากินข้าวนำกัน
การมากินข้าวเป็นหมู่แต่ว่าบ่เปกินได้นิดเดียวนึงว่าซั่นอิ่มว่าซั่น เพิ่นอิ่ม
มื้อนี้ว่า
เธอว่าพี่นั่งอยู่ไกลกันหลาย เอ
เออ
อพี่น้องก็สิว่าเอ้าคือนั่งอยู่ไกลกันแท้ว่าซั่นฮักกันแนวใดว่าสิว่า หืม
แล้วเจ้าบ่กินจักลูกนำบ่เนี่ย
กินอยู่ค่ะกินแล้วเด้เมื่อกี้นี่
อ้าว เป็นจั่งใด โอ้ยมันสิบ่เหนียวบ่พี่น้อง
หวานค่ะ
โดนๆเทื่อเด้อพี่น้องได้บรรยากาศแบบนี้ ก็หายากคือกันพี่น้อง
บรรยากาศหวานๆเอาฝากพี่ฝากน้องพี่น้องก็ยังว่าโอ้อิจฉาคู่นี้จังเลย
บ่
หล่อขนาดนี้เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ยกำลังสิว่า
โอ้แต่สิมาเป่าเฮ็ดหยังล่ะเป้ พี่น้องมึงเนี่ยล่ะหวานหลายโอ้ยมันเป็นที่โตนมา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 
เกินแล้วพี่น้องเกินแล้ว เกินแล้ว
เจ้าเนี่ยนะ พี่น้องโป๊ะแตกเลยเห็นบ่ โป๊ะแตกแล้วพี่น้อง หวานหลาย
สิเป็นสตอแล้ววันนี้
เป่ามาสตรอเบอรี่
สิเป็นสตอแล้ววันนี้พี่น้องเอาเกินเหี่ยงแล้ว
เออ
ป้าเป้เป็นคนแบบขี้อายพี่น้องเรื่องแบบนี้แหละอายที่สุดเลย
จะสิมาอายเฮ็ดอีหยัง
แล้วลมซาวว่าเป็นคนแรกที่ได้โอกาสดีที่ได้ลมนี่นะ
อืม
จากลมท่าได้แล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้เจ้าก็เว้าคือหลาย
มันก็มาพ้อกันเนาะพี่น้อง เพื่อเป็น
ถึงได้ว่าใช้ชีวิตร่วมกันค่ะ
บุญวาสนาบ่พี่น้อง แล้วบ่เป้ถามโอ้ผู้ใดเด้ สิเป็นผู้สาวเฮา เกิดละบ่หรือบ่ทันเกิดพี่น้องที่แท้เสือเกิดก่อนพี่น้องบ่เป้ยัง บ่ฮู้จักซ้ำพี่น้อง
พูดนะ
ยังบ่ได้อยู่ในท้องซ้ำ
อืมคักหลาย
สิมาเป็นลูกตัวนี้ แล้วความฮักเจ้าบ่ทันเกิดเนาะ
ความฮักข่อยที่แรกข้อยก็ว่าข่อยสิบ่มี
เกิดซ่าโพดบ่
คือสิบ่ได้ดอกเจ้าของก็อายุหลักสี่แล้วก็คือสิบ่พ้อดอกก็เลยว่าโอ้ยอยู่กับลูกกับหลานกับพ่อกับแม่ไปซั่นล่ะซ้ำตายก็เฮ็ดงานเฮ็ดการไปซ้ำมีลมหายใจซ้ำมียังมีชีวิตยังสู้ต่อสินะคะพี่น้องบัดนี้จนมามีมื้อหนึ่งช่วงที่ทางเนเธอร์แลนด์เขาบ่ให้เฮ็ดงานให้อยู่แต่บ้าน
แม่ แม่นครับ
มาเบิ่ง YouTube เบิ่งไปเบิ่งมาคุยกันไปคุยกันมาเนาะก็เลย add กันเป็นหมู่แล้วก็
ครับ เออ
นอกสไตล์หรือว่า คุยกันถูกข้อกันแล้วก็เบิ่งบุคลิกภาพการเว้าการจามันไปกันได้จังซี่นะคุยกันทุกมื้อทุกมื้อก่อนสิได้มาพ้อกันก็คุยกัน4-5 เดือนพุ่นเด้เนาะ
แม่นคุยแต่เดือน
เดือนมกราค่ะ
มังกร
ค่ะตั้งแต่เดือนมกรา
เดือนหนึ่ง
ค่ะก็
จนมาฮอดเดือนยังค่อยมาครั้งแรก จนมาฮอดเดือนพฤษภาบ่เดือนมิถุนา
ค่ะ
เนาะ ประมาณเนี้ยจน5-6 เดือน
แต่ว่ามันก็แปลกอยู่เด้พี่น้องเดือนหนึ่งเฮามาพ้อกันมื้อที่เจ้ามาว่าหันล่าสุดก็วันที่11ก็ตก1คือกันเด้
ครับ
11เนาะ เอาบ่ได้บอกเลขเด้พี่น้องเว้าถึงนี่แหละพี่น้องก็สิว่า
บ่น้ำเล็ก ประมาณเนาะพี่น้องการพนัน
แม่นค่ะพี่น้องไอ้ เหงื่อบ่ออกบ่ได้เงินว่าซั่นแต่ว่าผู้เพิ่นมีดวงเนาะ ผู้เพิ่นมีดวงมีบุญวาสนาบุญเก่าของเพิ่นเพิ่นก็ถูกเลข
เอ้ยคือมาหวานแท้เนาะบ่ส้มจักดีเลย
เป่าอยู่บ่ล่ะ
บ่เป่าแล้วมันสิกินไปเบิดอย่างเดียว
ติอ๋อหวานปานนั้นติ
มื้อนี้เพิ่นว่าสิพาไปดิจักสิพาไปไสพี่น้องสิเอาทีมงานไปก็
ให้เบิ่ง
บ่ให้ไปสินะ
วันอาทิตย์เพราะว่าไอ้ ถ้าพ่อน้องภูมิหยุดงานก่อนเนาะ
สิพาไปข้างติบ่ให้ทีมงานไป
อันมื้อนี้สิพาเพิ่นไปทางไอ้ ดื่มกาแฟกับทางไอ้จอนนี่ค่ะพี่น้องอ้ายชายอ้ายใหญ่เนาะค่ะ
สิไปแวะ
ที่ไปแวะอ้ายใหญ่เพิ่นจักสิพ้อบ่พ้ออยู่บ่ดอกว่าก็บ่ได้ confirm ล่วงหน้า
แม่นเดี๋ยวจะสิไปแวะพี่น้อง
ค่ะ เพราะว่าสิไปแวะเพิ่นแวะแล้วก็สิพาเพิ่นไปเที่ยวทางถ้ำคูหาสวรรค์ค่ะพี่น้องแม่น้ำสองสีซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองอุบลค่ะแม่น้ำสองสีแล้วยามมื้อแลงก็สิพาเพิ่นออกไป ถนนคนเดินเขมราฐพี่น้องเจอบ่าวเป้ก้อยเป้เรืองแสนแล้วก็เป้บ่าวลาวบ้านนาได้ตัวเป็นๆเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น แม่นครับ
ในเส้นทางที่น้องก้อยบอก พิบูลมังสาหาร ร้านจอนนี่มือปราบนะคะอันดับแรกอันดับต่อไปก็คือถ้ำคูหาสวรรค์หรือว่าโขงเจียมแม่น้ำสองสีนั่นเองค่ะพี่น้องตกยามมื้อแลงมาถ้าเฮาสิพากันพักอยู่แถว เขมราฐค่ะพี่น้องโขงเจียมเขมราฐนะคะเพราะว่าจะพาเพิ่นไปเที่ยวชมบรรยากาศแล้วก็เที่ยวชมวัฒนธรรมแล้วก็อันทางเขมราฐถนนคนเดินค่ะพี่น้องพาเพิ่นพาที่รักไปสวีทกันก่อนก็บ่ได้อีหยังแบบ
นานๆเจอเนาะ
ไม่ได้เลิศหรูมาก
แม่นครับ
เราใช้ชีวิตแบบพอเพียง เฮากับไปกันก็เลยว่า อัน คันแม่นไปกลับก็สิเอาแม่จันจิราเอาลูกหลานอิหยังไปนำอยู่ อันนี้เฮาไปกันสองคน อยากจะให้เพิ่นเห็นบรรยากาศ อยากให้แบบว่า เออ ตรงนั้นตรงนี้พี่ก้อยจะพาทัวร์เอง แล้วก็เฮาก็ไปแบบรีแลกซ์รีแลกซ์ แต่ว่าคันแม่นมีลูกมีหลานอิหยังไปนำ ก็ต้องไปแบบฟ้าวๆ จังซี้เนาะ เพราะว่าอันจากบ้านไปก็ต้องฟ้าวมาดูแลคนทางบ้าน
แม่นครับ
คันแม่นไปกับคุณตาคุณยายจังซี้ ดึงแต่คุณตาไปคุณยายก็ต้องเป็นห่วง แม่น โทรนำนะ อันคันแม่นไอ้แม่จันจิราไป ผัวเพิ่นหรือว่าลูกเพิ่นก็ต้องเป็นห่วง แล้วก็พี่ติ๋มลูกสาวเพิ่นเลิกโรงเรียนมา ก็มีการห่วงใยกันซี้ค่ะ แม่น ก็เลยว่าไปรีแลกซ์ก่อนสองคน
ไปเวลาส่วนตัวก่อนพี่น้อง
ค่ะ
แบบว่าหาความสุขกำไรชีวิตให้กับตัวเองนะพี่น้อง
ค่ะ แล้วก็พาเพิ่นไปเปิดหูเปิดตาสองคน ไปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันต่อ
ไปกุ๊กกิ๊กอยู่ไสเด้เนาะ
จะพาไปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
คันว่าทีมงานที่ไปนำนะพี่น้อง ตอนนี้นะนั่งท่าแล้วพี่น้อง เต็มพร้อมอย่างเดียวเลย
คันบอกตั้งแต่เช้า
ถ้าว่าไปกลับ
คือพร้อมแล้ว แต่ว่าคันไปพวกน้องผู้น้องพีชอิหยังสิก็อยากไปนำเลย เพิ่นก็อยาก
นี่เฮาบ่ได้ไปกลับ มันไปกลับนะ
แม่ค่ะ
ที่จริงเพิ่นเตรียมเลยอยากไปนำ
แล้วก็สิ
นี่บ่ได้ไป
พักผ่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นคนขับรถ คันแม่นสิไปกลับเพิ่นสิไปแบบด่วนๆ กลับแบบด่วนๆ เฮาก็เมื่อยเด้อพี่น้อง
แม่น เมื่อย
ต้องไปแบบรีแลกซ์พักผ่อนอิหยังไปนำซี้นะคะ ก็บ่ได้ไปแบบว่าเลิศหรูโรงแรมห้าดาวหกดาวดอกพี่น้อง ไปนำป่านำเขา รักเขารักเรา
รักผมบ้างนะ
มีหมู่แล้วพี่น้อง
ไปรอบนี้ก็เป็นแบบต่างจากมื้อนั้นอีกพี่น้อง
ค่ะ วันนั้นความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง หลังต่างจากวันนี้มันแตกต่างกัน แล้วก็ความรู้สึกเป็น
เริ่มการเรียนรู้เข้าหากัน แบบว่าก็เพิ่งพ้อกันนะพี่น้อง
ค่ะ
มื้อนี้เฮามาพ้อเป็นครั้งที่สองอีก ก็เริ่มแบบว่าฮักขึ้นกว่าเก่าพี่น้อง แล้วก็ความรู้ก็เติบโตขึ้นกว่าเก่าอีก ถ้าว่าเฮาออกไปข้างนอกเรื่อยๆ บางทีมันก็อาจจะมีความรู้เพิ่มเติมให้กับชีวิตของเรา เฮาก็อาจสิปรับปรุงไปได้เรื่อยๆ เรื่อยๆ แม่นบ่
ยังคือไปหาพี่สาวเมื่อวานนี่ก็ได้ความรู้เพิ่มเติม
ไปหา
ค่ะ
เจ้าของร้านเพิ่น พี่สาวเพิ่นก็แนะนำให้ว่าเป้ เออ อดทนสู้เด้อ ก้าวหน้าไปนำกัน จักมื้อหนึ่งมันก็อาจสิประสบผลสำเร็จ
ประสบผลสำเร็จ แล้วก็มาเว้าถึงความเก่าความหลัง แต่สมัยตะกี้เพิ่นก็ทุกข์ยากลำบากมากว่าสิมีมื้อนี้ขึ้นมาได้ เพิ่นก็ล้มลุกคลุกคลาน เพิ่นก็อธิบายสู่บ่าวเป้ฟัง แม่น บ่มีผู้ใดสิประสบผลสำเร็จปุ๊บปั๊บดอก ทุกอย่างมันก็เริ่มต้นจากลำบากมาก่อน ก่อนจะสบาย เพิ่นก็บอกแนวนี้
ว่าง่ายครับ ก่อนพี่น้องเพิ่นสิยอมรับเฮาได้เนาะ มันก็บ่แม่นง่ายถึงสิได้มาฮอดอยู่นี่ครับพี่น้อง นี่ก็บ่ทันฮู้ว่าพี่น้อง FC เพิ่นสิยอมรับ เต็มร้อยบ่หรือว่า
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
99% บ่เฮาก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าเฮาก็ต้องดำเนินชีวิตของเฮาไปแบบนี้เรื่อยๆชีวิตประจำวันของ
เราก็ต้อง ค่ะ
เฮานี่แหละพี่น้อง
ถ่ายทอดชีวิตประจำวันถ่ายทอดความสุขให้พี่ให้น้องทั้งบ้านได้เบิ่งแม่นบ่คะ
แม่นครับ ครับ
ว่าความรักพัฒนาไปฮอดไสแหน่ระหว่างบ่าวเป้หนุ่มเมืองพินกับสาวอุบลสิเป็นจั่งใดแน่น้อว่าซั่น พี่น้องว่า
บ่าวเป้ก็เห็นพี่น้อง FC เพิ่นคอมเมนต์ก็หลายว่าเออ บ่าวเป้เป็นคนที่โชคดีที่สุดแล้วที่ได้พ้อพี่ก้อยพี่ก้อยเขาจริงจังแล้วก็ใจดีมากก็แม่นพี่น้อง โชคดีที่สุดเลย เป็นกำไรชีวิตของบ่าวเป้เลยพี่น้อง หาไสบ่ได้อีกแล้ว
กำไรจริง
แม่น <laughs> แม่นเมื่อวานนี้ติให้เมื่อวานนี้ติ
กำไร ค่ะกำไรของชีวิต
แม่นแต่ว่าจริงๆแล้วบ่าวเป้ก็
กะ บ่แม่นว่าตั้งแต่เจ้าเด้ของข้อยก็ส่ำกำไรชีวิตของข้อยเด้เพราะว่าเฮาก็ขึ้นเลข4แล้วเฮาก็บ่คิดว่าเราจะได้ผู้บ่าวหล่อๆหัวใจของข้อยสิมาที่แรกก็คิดว่าจะบ่มีแล้วคือสิบ่ทันเกิด
หลายว่า คันบ่รอแต่จริงใจเด้บ่เอาติ
เอาคือกันค่ะความดีความจริงใจมากกว่าความหล่ออีกเด้
<laughs> ครับ แม่นพี่น้อง ที่ร่วมเอ่ยหยังกันมาก็ทุกอย่างก็คือพี่ก้อยเพิ่นอธิบายมาแล้วพี่น้องจริงๆแล้วบ่าวเป้ก็บ่ค่อยสิคัดอิหยังอยากได้อิหยังเลยพี่น้องขึ้นกับเพิ่นเอง นั่นแหละ ที่เห็นมาก็ คือกำไรแค่ไหนที่เพิ่นให้มาให้มาด้วยใจพี่น้องบ่าวเป้ก็รับเอาในเมื่อเราเป็นคู่ชีวิตกันแล้วเราสิเฮ็ดหยังก็เป็น
แม่นค่ะ เฮาก็บ่ได้คิดว่าเฮา
มันเป็น
บางคนก็ว่าเปย์ผู้ชายมากไปหรือเปล่าเพิ่นก็บ่แม่นผู้ชายผู้อื่นบ่แม่นผู้ชายที่ย่างอยู่ทางอื่นเฮาสิไปเปย์สุ่มสี่สุ่มห้าก็บ่แม่นเพิ่นก็ได้มาเป็นคู่ชีวิตของเฮาแล้วในเมื่อเฮาก็ต้องให้คู่ชีวิตของเฮา
แม่นครับ แม่นครับ
ดีขึ้นค่ะพี่น้อง
มันก็เป็นสิทธิของคู่ชีวิตของเราแม่นบ่เฮาสิใช้หยังก็มัน
ค่ะ เปย์ซื้อกำไลแขนใส่เฮ็ดอิหยังก็สิได้มีกำไรบ่ขาดทุนจั่งซี้นะคะพี่น้อง
ก็โอเคอยู่ ครับ
แล้วเราบ่ขาดทุนในชีวิตเราเราใส่กำไลเป็นสิริมงคลเสริมดวง น้องก้อยก็เชื่อไปทางนี้เด้อพี่น้องเชื่อไปทางการทำบุญการทำคุณพระคุณเจ้าสิให้ไปเฮ็ดคุณศอกคุณไสยสิให้ไปเฮ็ดว่าเฮ็ดเสน่ห์เมตตามหานิยมให้เพิ่นฮักเพิ่นหลง
บ่เคย
จั่งใดก็สู้คุณงามความดีบ่ได้ดอกว่าอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง
แม่นครับ จักสิวางเสน่ห์ใส่ข้อยอยู่ติ
ข้อยก็จักสิไปวางใส่เจ้าอิหยังข้อยก็อาศัยตั้งแต่คุณงามความดีผลบุญมีต่อกันก็ได้มาพ้อกันคันบ่มีบุญต่อกันก็
ยังจักลูก
บ่ได้เก็บดอกไม้ห่วงต้นตักบาตรร่วมกันก็บ่ได้มาพ้อกัน
ครับ
ต่อให้เฮ็ดเสน่ห์ ดีปานใดก็แล้วแต่ผลสุดท้ายแล้วก็ บ่ได้อยู่นำกันคือเก่าเด้พี่น้องคันแต่ว่าคันคุณงามความดีเห็นใจกันเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดด้วยใจนี่มันก็สิอยู่นำกันได้โดนน้องก้อยเชื่อจั่งซี้เด้อค่ะพี่น้องแม่นบ่เจ้าว่า
แม่น ครับ แม่น
อยากไปเฮ็ดคุณสอกคุณไสยไปเฮ็ดแนวจั่งซั้น ข้อยว่ามันก็บ่ดี เฮ็ดเจ้าของก็เป็นทุกข์คือกัน
ก็ ซื้อคอมนี่บ่ฮู้จัก
เพราะว่าของแนวบ่เห็นเฮาก็บ่ได้ลบหลู่เนาะ แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดไปแล้ว เพิ่นสิฮักเฮาอีหลีบ่จั่งซี้นะ อัน
สมมุติว่าเฮ็ดข้อยเป็นบ้าสิเฮ็ดจั่งใดสิบ่เสียใจกาเก่าอีกติเนาะพี่น้องแต่ว่าเสียไปใช่เนาะ
เอ้า บ่แม่นแต่เจ้าเป็นบ้าเด้คันแม่นไปเฮ็ดไปเรื่อยๆซั่น ตัวเฮาเองเฮาก็เป็นบ้าคือกัน เป็นบ้าย้อนว่าเฮ็ดมาแล้วเขาสิฮักเฮาอีหลีบ่ เขาสิหลงเฮาบ่ จั่งซี้นะคะพี่น้อง มันเป็นหลายอย่างเด้ มันบ่ดีเด้ ผู้บางคนว่าไปเฮ็ด อันเอาเงินเอาทองเขา ไปเฮ็ดเอาความฮักเขา มันบ่ได้เด้ ไปเปมันตีกลับมาหาเจ้าของเด้ คันเจ้าคนบ่ดีอีหลีน่ะ แม่นว่าสิไปเฮ็ดใส่คนอื่นจั่งใด มันบ่ได้เข้าผู้ที่ไปเฮ็ดเด้ มันมาเข้าเจ้าของ
พอแล้วก็เฮ็ดใส่มนุษย์ต่อมนุษย์นี่เฮ็ดบ่ได้ดอกข้อยย้านบาป
แม่น สู้คุณงามความดีบ่ได้ดอก แต่กี้น้องก้อย ตั้งแต่เป็นวัยรุ่น แต่กี้น้องก้อยก็เคยถามหลวงพ่ออยู่เด้ค่ะ หลวงพ่อว่า บ่มีดอกยาเสน่ห์นั่น เสน่ห์ก็อยู่ในตัวเจ้านั่นล่ะ ว่าซั่น
แม่นข้อยก็อิหยังจากผู้ใดว่าข้อยถามว่าเออมีบ่แบบว่า
พวกเจ้าก็สิเคยตีแบบเป้โอ้ย
บ่ข้อยบ่แม่นข้อยบ่ได้ถามเรื่องเสน่ห์ข้อยถามเรื่องแบบว่าคนฮักคนแพงเด้แล้วเพิ่นว่าเออก็ขึ้นกับตัวเจ้าเองนั่นแหละอยู่ในตัวเจ้าเองนั่นแหละข้อยเลยว่าเออ
อืม ก็แม่นเด้
แม่นแต่ว่าเฮาเฮ็ดดีทำดีพี่น้องไปไสก็มีคนฮักแพงแท้ๆนะ
แม่นอยู่ มีคนฮักคนแพง แล้วก็เฮาได้ความจริงใจ แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดพวกเสน่ห์ยาแฝดพวกแอบแฝงจั่งซั้น คนก็สิฮักประเดี๋ยวประดาว แต่ว่าเขาก็สิบ่ได้ฮักเฮาตลอดไปเดะ บางเทื่ออาจสิฮักแค่ในชั่วโมงนั้นที่เฮาถาม อีกชั่วโมงต่อไปเขาอาจสิแบบว่าบ่มักจั่งซี้นะ
อืม ข้อยไปวัดเด้
เพราะว่ามันสู้คุณพระคุณเจ้าบ่ได้ดอกพี่น้อง
ตอนช่วง ข้อยไปว่าข้อยเลยถามพระอาจารย์พระอาจารย์ว่าโอ้ยอยู่ในตัวเจ้าแหล้วเจ้าเฮ็ดดีทำดีเขาก็ฮักแพงเจ้าตัว
แม่น แม่นพระอาจารย์เพิ่นก็ว่าให้ข้อยแนวนั้น
เพิ่นว่า
ตั้งแต่หั้นมาบ่ว่าสิไปร้องไปรำบ่ว่าสิไปเฮ็ดบุญซี้ น้องก้อยก็หมั่นทำบุญ บ่ขาดดอกพี่น้อง ก็เฮ็ดเรื่อยๆจั่งซี้นะคะ บ่ได้ให้เจ้าของเดือดร้อน
จะหมดแล้วนะ
เฮ็ด เก่งจังเลยค่ะ
พูดไปพูดมาจะหมดแล้วนะเนี่ย
โอ้ยพี่น้องแต่แม่นสมกับหิวมาไกลอยู่ค่ะ กินเหมือนอ้อยต้อย
รอบแต่ก่อนนะ
มารอบนี้เมื่อคืนซดฮอดน้ำมันพุ่นน่ะ
<laughs> โยกเลยเนาะ
เพราะว่า
<laughs> ว่าเพิ่น
เจ้าเฮ็ดหยังนี่ <laughs> ที่แรกก็นึกว่าแต่มันข่อยก้อยน้ำปลาเอาพริกผงเอาหยังใส่เด้
เฮ็ด ไว้เจอ
เอ๊ะแล้วคือซดน้ำคือจั่งเขาบ่ได้ใส่บักพริกผง
เพิ่นเฮ็ดไว้แต่บ่าวเป้บ่ทันมาแล้วชวนไว้ในตู้เย็นพี่น้องบ่าวเป้เลยไขกินน้ำแล้วเห็นเอามาสูดน้ำโอ้ย เปรี้ยวหวานครับ แซ่บดีแต่ว่ากินสดๆก็บ่ไหวพี่น้องมันส้มแฮง
โอเค มันงามอยู่แต่ว่า มันสิมีหลายสายพันธุ์นะคะส่งบางทีก็มาจากทางอิตาลีแหน่มาจากสเปนแหน่แต่ว่าคันของฮอลแลนด์แท้ๆช่วงหน้าร้อนก็สิหน่วยส่ำนี้ล่ะเขาเป็นว่า แต่ว่าถ้าเกิดส่งมาจากทางอื่นก็สิหน่วยใหญ่นั่นสิล่ะพี่น้อง
เอ้าลูกสุดท้าย สุดท้ายบ่เป้บ่ได้กินเบิดเด้อพี่ก้อยกินเบิด
จกตาพี่น้อง ตัวพี่น้องเห็น
บ่ชอบ
อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ เป็นยังไงไปจังหน้าที่ฝากพี่ฝากน้องได้แล้วบ่
ป้า 11 นาทีพี่น้อง
ป้าติโทกระสันฝากกับพี่กับน้อง
มาตะก้มกินสตรอเบอรี่พี่น้อง
แม่นนั่นให้บ่หวานหลาย เอามากอดให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
3 เดือนบ่ได้พ้อกัน
ค่ะ จุ๊บแล้วค่ะ
เอาเอาเอา <laughs> ขนาดนั้นเด้อติ
เอาให้
เอ้ย สิเป็นหยังเนาะ
แม่น
ฮักแพงกันนะติ
ครับ
เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อ มื้อนี้ก็สิไปหาอาบน้ำใน สิเดินทางไปตามพี่ก้อยเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ๋ย จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ก้อยเป้เรืองแสนนำเด้อพี่น้อง เพราะกำลังแรงใจจากพี่น้อง FC นี่แหละ ถ้าว่าบ่ใส่พี่น้อง FC อาจสิบ่ได้ก้อยเป้เรืองแสนในมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ จังได๋ก็ฮักแพงกันไว้เป็นสิ่งที่สำคัญ
พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง
แม่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีมือสอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สบายดีเด้อ บ๊ายบาย